กระทรวงกลาโหมรวมทั้งกองทัพเนี่ยผมว่าจะดูเหมือนซอฟต์ลงมากทีเดียวถ้ามีนายกซึ่งเป็นผู้หญิงไปนั่งว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับการเชื่อมประสานงานเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เชื่อมั่นว่าด้วยบุคลิกลักษณะของนายกยิ่งลักษณ์ ด้วยความ ที่ท่านไม่ไปเรื่องการเมืองอะไรไม่ตอบโต้อะไรนะครับท่านสุภาพนุ่มนวลผมว่าตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมใจ
ค่ะ
ทำให้กระทรวง กลาโหมรวมทั้งทหารทั้งหลายเนี่ยนะครับกองทัพเนี่ยจะเกิดการ มีกำลังใจที่จะพัฒนากองทัพผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเรื่องที่เสียส่วนประเด็นที่ พรรคฝ่ายค้านหรือพรรค กระบวนการที่เป็นพวกค้านทั้งหลายเนี่ยนะครับพยายามจะโยงประเด็นว่านายกต้องการจะไปนั่งเพื่อให้มี1 คะแนนเสียงในคณะกรรมการ
ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
ที่จะไปโยกย้ายนายทหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
จาก7ท่าน
ค่ะ
นะครับมีตั้งแต่ ท่านรัฐมนตรี รวมทั้งปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านผบ.เหล่าทัพ
ค่ะ
รวมทั้งหมด7ท่านเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรอกครับ
อ
จืริงๆแล้วการจัดโผทหารเป็นเรื่องความเหมาะสมเป็นเรื่อง
ม
การที่แต่ละ กองทัพเขาก็จะพิจารณาคนเพื่อความเหมาะสมอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านนายกคงจะไม่เข้าไปคัดค้านไปล้วงลูกอะไรคงทำอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้ไปรู้จักใครซะส่วนมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะกองทัพเขารู้กันเอง
ค่ะ
ว่าควรจะเป็นอย่างไร
อืม
อาจจะเข้าไปเสริมบ้างทำอะไรให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นเพราะฉะนั้นรวมภาพรวมก็คือผมคิดว่าผลดีมากกว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะในส่วนของท่านสุชนนะคะ
ก็ท่านวิชิตก็ได้ เรียนไปแล้วว่า คือการ บริหาร ของรัฐบาลชุดนี้มีการปรับครม.แล้วให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านลงเป็น
ค่ะ
นั่งควบรัฐมนตรีกลาโหมด้วย ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับ การเมืองไทยที่มี นายกรัฐมนตรี แล้วก็ควบรัฐมนตรีกลาโหมแต่บังเอิญเนี่ยในอดีตก็เคยควบมาแล้วหลายท่าน
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้บังเอิญท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นสุภาพสตรี แล้วก็เป็นรัฐมนตรี หญิงในกลาโหมหรือรัฐมนตรีกลาโหมคนแรกในกระทรวงกลาโหมเพราะในอดีตมีแต่ผู้ชาย
ค่ะ
ผมว่าโดยตำแหน่งของท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นเป็นตำแหน่งผู้บริหารสูงสุด แล้วก็เป็นไปตามกลไกทางการเมืองหรือตามรัฐธรรมนูญในเมื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งมาแล้วนั้นท่านได้คิดไตร่ตรองดีที่สุดแล้วว่า ท่านนั่งตรงนั้นด้วยเพื่อจะให้การบริหารใน คณะรัฐมนตรีหรือคณะรัฐบาลเนี่ย ราบรื่น แล้วก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นคนเก่ง ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาพวกเราก็เห็นว่า ท่าน เดินตรวจ พลสวนสนามเวลาไปเยือนต่างประเทศ หรือว่าเวลาที่ท่านไปตรวจเยี่ยมกองทัพ หรือผู้นำต่างประเทศมาเยือนไทยนั้นท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็จะเป็นผู้นำหน้า นำแถวทหารกองเกียรติยศในการตรวจแถวตรวจพลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สง่างามท่านทำได้ดีอยู่แล้วในทางปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะถ้าท่านมานั่งเองนั้นท่านย่อมเข้าใจ โครงสร้างของกองทัพดีขึ้นทำให้การประสานงานดีขึ้น
ค่ะ
ส่วนการ แต่งตั้งโยกย้ายหรือการบริหารในกองทัพนั้น กระทรวงกลาโหมเขามีระเบียบบริหารกระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะอยู่แล้วตามกฎหมายฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นผู้ที่กำกับดูแลทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรี และในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมนั้นย่อมทำให้การทำงานในกองทัพมีประสิทธิภาพมากขึ้นต้องมองในแง่บวกอย่างนี้นะครับเพราะว่าเข้าใจ
อืม ค่ะ
เท่าที่ฟังเสียงการตอบรับของบรรดาผู้นำของกองทัพ ผู้นำทางทหารนั้น ก็เข้าใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ดี ตลอดระยะทำงานกันมา2 ปีทหารก็เข้ามาช่วยบริหารทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมก็ทำได้ดี
ค่ะ
หรือการแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายหรือความไม่สงบภาคใต้ทหารก็อยู่ในกติกาของรัฐบาลตลอดเวลาผมว่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้การขับเคลื่อนทาง
ค่ะ
กระทรวงกลาโหมเนี่ยมีประสิทธิภาพทั้งกำลังพลและกำลังงบประมาณต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
ตรงนี้อย่าไปกังวลแล้วก็อย่าไปตั้งคำถามนะครับ
ค่ะ
เรื่องเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
คิดในแง่ดีๆครับ
อีกมุมหนึ่งที่เสริมท่านสุชนก็คือเรื่องของนโยบายต่างประเทศ
ซึ่ง ค่ะ
ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยน
อืม
มันไม่มีการรบราฆ่าฟันกันแล้ว โลกมันเปลี่ยนเป็นสนามรบเป็นสนามการค้าซะหมดแล้ว
ค่ะ
ในการเชื่อมความสัมพันธ์ถ้าเกิดสมมติเอาข้างบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลการกระทบกระทั่งระหว่างเพื่อนบ้านกันนะผมเชื่อว่า ความเป็นผู้หญิงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการที่จะเจรจาโดยเฉพาะบุคลิกอย่างเช่นท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วยเนี่ยผมว่าแปลเปลี่ยนอย่างที่คอลัมนิสต์เปลี่ยน
ค่ะ
ศัตรูเป็นแพรพันธุ์นะฮะ
แปรผัน
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันดีมากกว่าเสียแหละครับผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะซึ่งก็อาจจะ ย่นระยะเวลาในการทำงานด้วยนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยเข้าไปดูแลเอง
ครับ
นอกจากว่าไม่ต้องผ่านหลายๆท่านนะคะกว่างานจะมาถึงก็ทำให้ระยะเวลาเนี่ยล่าช้าไปนะคะทีนี้เรามาปิดท้ายรายการกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ฮะใช่ครับ
แต่เรื่องครม.ไม่ใช่มีเฉพาะรัฐมนตรีกลาโหมท่านเดียวนะ
คะ ใช่ค่ะ
ครม. ทั้ง18ตำแหน่งก็ดูแล้วก็ภาพลักษณ์
อืม
ดีขึ้น
ค่ะ
การปรับเพื่อให้มีประสิทธิภาพผมเห็นด้วย
อืม
คณะรัฐมนตรีชุดที่มาเสริมเนี่ยทำให้รัฐบาลมีความ แข็งแกร่งในทางการเมืองแล้วแข็งแกร่งในการที่จะ
ค่ะ
มารับใช้ประชาชนผมก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยนั้นก็ทางผู้นำรัฐบาลได้เลือก
อืม
คนที่เหมาะสมมาลงดำรงตำแหน่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านจาตุรนต์ฉายแสงไปอยู่ศึกษาก็เหมาะแล้วท่านเคยอยู่มาก่อนเนี่ยท่านนิวัฒน์ก็
ค่ะ
ทำรงก็ขึ้นไปเป็นพาณิชย์อะไรอย่างนี้ท่านเป็นคนที่ชำนาญเรื่องเหล่านี้อยู่ในอดีตทั้งนั้นแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเสริมทัพ ในครม.นี้ให้แข็งขึ้นแต่ว่าการทำงานต่อไปก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์กัน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นมีบุคลากรมาก
ค่ะ
เพราะว่าท่านนายกต้องเลือกคนที่เหมาะสมกับงานเป็นในบางจังหวะด้วยอันนี้เราก็ต้องคอย จับตาดูแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับถ้าไม่ดีเราก็ถึงว่ากัน
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายรายการอีกสักเรื่องหนึ่งสั้นๆนะคะนั่นก็คือเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำนะคะซึ่งอนาคตของประเทศ
ครับ
ของรัฐบาลเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะในเมื่อปปช.เนี่ยกำลังพิจารณาคำร้องของนายกสมาคมลดสภาวะโลกร้อนที่ร้องว่านายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการทำโครงการจัดการบริหารน้ำ 3.5 แสนล้านบาทหลังจากก่อนหน้านี้ศาลปกครองก็ได้สั่งไปแล้ว
คือเป็นสิทธิของกลุ่มนี้ที่เขาจะทำนะครับ
ค่ะ
ส่วนปปช.จะรับคำร้องหรือไม่อย่างไรก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่ง
ค่ะ
แต่เท่าที่ผมดูและศึกษาจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองกลาง ซึ่งวินิจฉัยแล้วก็ให้รัฐบาลไปทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา 57 และก็ 67 ซะก่อนนะครับ เรื่องผลศึกษาผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าในคำวินิจฉัยไม่ได้บอกว่ารัฐบาลมีการทุจริตตาม 157 อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่กระบวนการอาจจะเลยขั้นตอนไป
ค่ะ
ซึ่งทางรัฐบาลเท่าที่ดูก็ดูเหมือนว่าได้ทำไปส่วนหนึ่งแล้ว
อืม
เช่นการเปิดนิทรรศการการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็เรื่องของการที่จะดำเนินการ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่ได้มอบ คือมีข้อตกลงว่าผู้ที่จะมารับดำเนินการ บริษัทที่จะมารับดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
จะต้องไปทำตรงนี้ด้วยตามรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ ก็ขั้นตอนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ศาลปกครองก็วินิจฉัยว่าควรจะมาทำซะก่อน
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่าไปทำสัญญาแล้วไปทำทีหลัง บริษัทเอกชนอาจจะให้คุณให้โทษเพราะตัวเองมีผลประโยชน์ด้วยอยากจะให้รัฐบาลเป็นคนทำ
เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทำสัญญาเนี่ยนะคุณคิด
ค่ะ
อย่างตอนนี้ยังไม่ได้ทำสัญญาครับเพียงแต่ว่า
ครับเป็น ในระหว่าง TOR ผ่านแค่นั้นเองครับ
คือดำเนินการไปถึงขั้นตอนหนึ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้การคำร้องในฐานะที่เป็นนักกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ
ดูจากคำวินิจฉัย ดูจากเจตนารมณ์ของคำวินิจฉัยของศาลปกครอง ผมว่าที่ไปร้องปปช.นั้นไม่ได้มีมูลอะไรเลยครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคงจะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปทำให้โครงการนี้ระงับได้
คือตอนนี้คนที่ไปร้องปปช.อยู่มีอยู่สององค์กร
ค่ะ
ครับ
อือฮะ
คือส่วนหนึ่งคือสมาคมผู้ร้องศาลปกครองเนี่ยเขาเรียกสมาคมพิทักษ์อะไรนะสมาคม ที่ร้องศาลปกครองว่ารัฐบาลทำ3.5 แสนล้านล้านเนี่ย
ครับ
จะขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยคือสมาคมผู้พิทักษ์ โลกใช่ไหมฮะอะไรนะครับผม
ค่ะสภาวะ
สภาวะโลก
ภาวะ
โลก
ร้อน
โลกร้อนนะฮะผมจำชื่อไม่ได้
ร้อน ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์กรเพิ่งตั้งขึ้นใหม่นะถ้าเข้าใจไม่ผิดเพราะไม่เคยได้ยินชื่อองค์กรนี้เคลื่อนไหวมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของ พี่น้องประชาชน เราก็หวังดีแหละว่ากลุ่มประชาชนที่กลุ่มผู้ร้องเนี่ยผมจำชื่อท่านไม่ได้นะฮะท่านก็หวังดีต่อประเทศชาติเช่นเดียวกันแต่ว่าความหวังดีของท่านนั้นก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ก็ไม่ว่ากันนะท่านไม่ใช่
ค่ะ
แต่กระบวนการตรงนี้นั้น มันจะเร็วไปไหมขณะนี้เพราะว่ารัฐบาลเองนั้น ได้แถลง ได้เสนอกฎหมาย เรื่องกู้เงินนี้ผ่าน รัฐสภาไปแล้วเป็นกฎหมายประกาศใช้แล้วอยู่ใน
ครับ
ค่ะ
ขั้นตอนดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าหากว่าเกิด เหตุการณ์ภัยพิบัติ มหันตภัยน้ำท่วมมาอีก เราจะมีทางป้องกันทันไหมในเมื่อกระบวนการมันทำให้กระบวนการนี้ช้าลงเพื่อให้ว่าศาลปกครองท่าน
ค่ะ
รับฟังแล้วก็ทำ เบรกเอาไว้ก่อนแล้วว่า
อืม
ถึงขั้นตอนที่รัฐบาลจะไปกู้เงินตามพรบเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยอย่าเพิ่งกู้นะอย่างท่านไม่คิดว่าต้องไปทำกระบวนการ
ค่ะ
ประชาพิจารณ์มาก่อน แล้วให้ฝ่าย ที่ มีสิทธิ์ ชนะ TOR หรือชนะหลักเกณฑ์ในการประมูลเนี่ยไปทำแผนรายละเอียดมาซึ่งผมเข้าใจว่าเขาก็ทำกันอยู่นะในคณะกรรมการมีการดูแลอยู่ตรงนี้
ค่ะ อืมค่ะ
ฉะนั้นไม่ว่ากันแล้วก็ตรวจสอบกันไปนะท่านวิชินะ
คือ ศาลปกครองก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้กู้นะครับ
ไม่ได้ห้ามให้กู้เลย
ค่ะ
ไม่ได้ห้ามครับ
ไม่ได้
นะคะ
เพียงแต่
ห้ามนะ
ค่ะ
บอกว่าไอ้ขั้นตอนเนี่ยให้ไปทำตามรัฐธรรมนูญซะก่อนไป
ให้ไปทำ
อืม
ครับ
ศึกษา
ครับ
ซะก่อนซึ่งเขารัฐบาลก็ศึกษามาอยู่ส่วนหนึ่งแล้ว
เรา
ค่ะ
ครับ
จะศึกษาแล้ว
นะคะเสียดายจริงๆนะคะวัน
เพียงแต่
ถ้าตรงไหนไม่ชัดเจนก็ศึกษาอีกก็ไม่เห็นเป็นไรนะ
นี้ ค่ะ อยากจะพูดเรื่องนี้ยาวๆนะคะแต่เสียดายมากเลยวันนี้เวลาหมด
ก็มี
ดีครับ
แล้ว
แล้วล่าสุด
เอาไว้มีเวลาแล้วมาคุยกัน
ค่ะ
ต่อด้วยว่าเรื่องไปยื่นปปชที่พรรคประชาธิปัตย์ไปยื่นถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้งคณะใช่ไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้น่าจะต้องคุยกัน
ครับ
ถึงรายละเอียดนิดหนึ่งครับท่าน
อาจจะมาคุยกันในคราวหน้านะคะ ซึ่งวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดแล้วนะคะ
ได้ยังมีเวลายังมีเวลา
ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ ที่มานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะคะท่านแรกก็คือท่านวิชิตปรังศรีสกุลนะคะ และอีกท่านก็คือท่านสุชนชาลีเครือค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสามคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ